เกรียนแจกของ อี พี สอง ไป เริ่มกันเลยวู้ซีซั่นแปดกำลังจะหมดไป เราไปแจกปฏิทินให้คนซีซั่นเก้ากันดีกว่าวู้ดูสิว่าจะมีใครโชคดีหรือเปล่า โอเค มา ไป เดี๋ยวผม เออผมว่าไปไปเป็นทีมดีกว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดจับคู่ทีมไป โอเค ไป เริ่มกันเลย ดูสิว่าจะมีคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกให้ดูหรือเปล่า วู้อู้เกิดตรงนี้ไปค่าย อาร์ วี ดีกว่า เออยัดยาแดงแล้ววิ่งไปเลยดีกว่า โอเค หวังว่าจะเจอคน <laughs> อยากแจกปฏิทินเต็มทนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เร็วๆเดี๋ยวดิ เออ โอเค ไป เริ่มกันเลยเฮ้ย ตั้งแต่วิ่งมาก็ยังไม่เห็นคนเลยนะเนี่ย พูดถึงเนี่ย อุ้ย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 อันนี้คนละ อันนี้คนละ เดี๋ยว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 รอพี่แป๊บ รอพี่แป๊บน้อง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอพี่แป๊บ ขอไปรักษาขาก่อน ขาหายไปแล้วข้างนึง มีบอท โอเค อุ้ย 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 กว่าจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย กระสุนหมด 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 เดี๋ยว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 หยิบก่อน หยิบก่อนเพื่อน หยิบก่อน อืม กว่าจะตาย อุ้ย แม็กตก แม็กตก โอเค รักษาตัวก่อน โอเค มา มาเปิดเซฟกันดีกว่า ดูซิจะมีของแดงหรือเปล่า ไหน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  เซฟ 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 โอเค ขอของแดงสี่ช่อง หกช่องไม่เอา หมดหวังเลยตู โอเค อย่างน้อยๆก็เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ผ่าตัดละโอ้ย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 คนยิงคนยิงโอ้ยข้างหน้าก็มี <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้ก่อนระดับสูง อืม นี่ไง เอ้ย ไม่เก็บ ไม่เก็บ ข้างหลังมีคนยิง เดี๋ยว เข้าไปข้างในก่อนตรงนี้มันมีของแดงตะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไม่ตาย โอเค มา รอบนี้เดี๋ยวผมเปิดเซฟก่อน โอเคโอ้ย ขอของดีหน่อยเถอะ คืนทุนที่แจกของเนี่ย อื้อหือ หมดความหวังนั่งหน้าเอ้ผมสองจิตสองใจ ผมว่าผมจะเปิดห้องนี้ดีไหมเนี่ย เผื่อเข้าไปแล้วเจอปืนดีๆสักกระบอกหนึ่ง หรือไม่ก็เผื่อมัน drop ของแดง เซฟยังว่างเลยเนี่ย โอเคมา เปิดก็ได้วะ มาลองดูสิ จะได้ปืนอะไร ฮึบ
Wow.
อุ้ย ปืน เอ็ม เค อุ้ย สวยสวยสวย โอ้ กระบอกนี้หลายหมื่นนะเนี่ย โอเคมา เซฟ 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 เอ่อ นี่ไป ยกเลิกภารกิจแจกของ อุ้ย เกลือ โอเคไป ผมวิ่งออกแล้ว ไม่อยู่แล้วคุณดูนี่สิ โอ้โห เอ็ม แปดสิบ ด้วย เอาเรื่องจัด งั้นผมฟาร์ม ฟาร์มดีกว่าเกมนี้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนยิงคนยิงคนยิงอันนี้คนอันนี้คนคนแน่นอนแน่นอนอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าตูมี เอ็ม เค เพื่อนอย่านะอย่านะตูเสียดายไม่ใช่หรอกก็บอกแล้วหลายหมื่นนะเนี่ย <laughs> โอเคไปเติมยาหน่อยแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือเรียบร้อย เอ็ม เค ตูตกโอ้โหโอ้โหผมว่าผมเล่นติ่มแล้วนะนี่ไม่งติ่มกว่าผมอีกโอ้แต่แต่ก็แล้วแต่มันเป็นยุทธวิธีนะครับเราก็ว่าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นการเอาตัวรอดของเกมโอเคก็ถือว่าเขาโชคดีไปได้ เอ็ม เค ผมกับผมแจกปฏิทินให้เอือแตก <laughs> เสียดาย เอ็ม เค อ่ะไม่โคตรแพงเลยนะนะไปโอ้โหดูยิงผมพุนเลยเอ้าแล้วดูเขาแต่งตัวดิ เอ วัน ด้วยเอาเรื่องจ้าโอเคไปเอ่อมาแจกรอบสองกันดีกว่าโอเคไปเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเออแจกอะไรนะเดี๋ยวไปลองดูอ๋อผมรู้แล้วคนในเกมก็ไม่ค่อยได้กินข้าวกันผมเลยไปแจกช้อนดีกว่า <laughs> ไปไอช้อนตอนแรกแม่งก็ซื้อถูกนะอันละห้าหกร้อยแต่พอซื้อไปซื้อมาแม่งอันละพันกว่าโอ้โห <laughs> โอเคไปขอคลิปสวยๆสักคลิป
Hi.
โอ้โหแล้วเกิดใกล้ไฮรูทด้วยดิไปดีไหมไม่ไปก็ไม่ได้ว่ะเราต้องไปไฮรูทว่ะแล้วประเด็นคือไฮรูทมีบอสไงโอ้โหจะได้แจกจะได้แจกลูกน้องบอสไปเนี่ยกองนี้สองช่องวับอือหือ
Wow.
โอ้โหโอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ได้โทรศัพท์ทองโอเคงั้นผมทิ้งยาสิบสองเลยแล้วกัน <laughs> เอาทุนคืนเอาทุนคืนโอเคโอ้แล้วดันมีบอสอะไรดิมันแจกยากอะดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างล่างนี่คนเปล่าวะทำไมมันเดินหลายตีนยังเฮ้ยมาอุ้ยไม่เจอแฮะน่าจะบอทเลยโอเคไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสยิงบอสยิงไหนไหนไหนจะวิ่งขึ้นมาวะเนี่ยโอ้ยแล้วมันจะได้แจกเขาไหมเนี่ยโอ้โอ้เดี๋ยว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 ตัวเจ็บตัวเจ็บไหนไหนไหนโอ้โหหน้ามาโผล่หน้ามาดิหืมหืมโผล่หน้ามาดิแขนแขนจัดเลยมามาสักไฟสักคนปะล่ะโอ้ยอะไรวะโอ้โหมันยิงแรงจังวะใครยิงโอ้โหไอ้บอทมันไม่ใช่บอทชื่อนี้เหมือนลูกน้องบอสอะโอ้โหมันก็ยิงยิงแรงเกินเอาไม่ใช่แรงหรอกแขนผมดำด้วยมันน่าจะยิงเข้าแขนผมอะ <laughs> เฮ้ยดูดิ ย่องขึ้นมา ฝันดีเลย ไปแจกบอส แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มีคนมา เออโอเคมา เกมที่สาม ไป ดูซิว่าจะมีใครโชคดีหรือเปล่า รอบนี้ผมขอแจกประแจหน่อยแล้วกัน เผื่อคนใน Arena breakout ซ่อมรถกัน <laughs> นี่ผมสุ่มทีมมาสองรอบวันนี้ไม่ยังไม่เจอทีมเลยเนี่ย ไป ตอนแรกก็ซื้ออันละห้าหกร้อยนะ สักพักหนึ่งไม่อันละสองพันโอ้โห ตูจะรู้อ่ะ <laughs> โอเคดู ดูผลงาน โอเค เฮ้ยแม่งจะเจอทีมมั้ยเนี่ยรอบนี้ โอเคปะ อ้าว เจอคนว่ะ โอเค
Hi.
มีทีมแล้วรอบนี้ ตูไม่ต้องเหงาแล้ว มีทีมแล้วเว้ย <laughs> สนใจไปแจกไปแจด้วยกันไหมเพื่อน โอเค เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคนไทยนะ เออ เดี๋ยวผมขอเปิดไมค์ก่อน โอเค ผมก็ถามว่า เออเขาจะไปไหนกันอะไรยังไงใช่ปะ สรุปเขาไม่ตอบผมเว้ย <laughs> ตอนแรกผมก็ว่าจะวิ่งตามคนไทยนะ สรุป <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งคนไทยเบอร์หนึ่ง โอ้ย ผมก็ไปวิ่งตามอยู่ โอเค ไป มาดูกันว่าผมจะได้แจกหรือเปล่า <laughs> ผมชวนเขาคุยเว้ย แต่เขาไม่คุยเว้ยเนี่ย เขาเรียกให้ผมตามไป ผมก็เลยวิ่งตามเขาไปไง ดูสิเขาจะพาไปไฮรูทหรือเปล่า ไป เพื่อนเพื่อนเพื่อน เรามีอะไรให้นายดูเพื่อน พอดีว่าเราเป็นช่างซ่อมอ่ะ เราพกประแจมาเต็มเลยเพื่อน <laughs> เพื่อนดู ดูดิ เนี่ย เราพกประแจมาเต็มกระเป๋าเลยเพื่อน เอ้า เอ้า โอ้โห ไอเวรเนี่ยไม่สนใจกูเลย โอเค เก็บคืนก็ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึง โอเค ไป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  ตามเขาไป เขาน่าจะพาเข้าไฮรูทแหละ โอเค ไปเพื่อน เราไปแจกประแจกันดีกว่า <laughs> เออ ถ้าผมตายนะเพื่อนคนนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> เออ อยากรู้เหมือนกันนะ เออ ผมก็คิดอยู่นะว่า เออ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เบอร์หนึ่งหาย โอ้เชี่ย เบอร์หนึ่งนอนตายอยู่ เฮ้ยมึงโดนอะไรยิงอ่ะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่ เออเออโอ้ยหัวแตก โอ้โหเลยแล้วธงเวียดนามเนี่ยธงเวียดนามมาธงจีนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเวนเพื่อนเพื่อนผมก็บอกคนนี้ว่าเออเพื่อนให้ไปค้นกระเป๋าให้หน่อยดิเพื่อนเราอยากได้ของคืนนะ โอเค นี่นี่นี่มาดู replay อ๋อคนนี้เขายิงเพื่อนเราเห็นไหมเนี่ยแล้วเขาเปลี่ยนแม็กแล้วเขาได้ยินเสียงผมอ๋อใช่ใช่ใช่ได้ยินเสียงผมยิงด้วย แล้วตอนแรก นั่นน่ะผมแม่งโคตรกลืนอ่ะผมแม่งตัวดำไงตัวดำแล้วแม่งนั่งอยู่กับรถตู้สีเขียวเนี่ยแล้วผมไปยิงเขาก่อนอ่ะนี่ยังไงหงายหลัง <laughs> โอเคยินดีกับผู้โชคดีรายที่สามด้วยนะครับ <laughs> คนให้สนุกนะเพื่อนแต่นายก็น่าจะคุ้มอยู่แหละนายได้กระเป๋าเราอะ <laughs> โอเคไป ขอจบการเกรียนแค่เพียงเท่านี้ สนใจก็ติดตามไว้